สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้เราอยู่ในงานนะ ดูคนทยอยมาเยอะแล้วนะนี่ดูสิ ดูนะครับ คนทยอยมาเยอะแล้วนะครับ ทุกคน อุ้ยเจอพระเอกด้วย จุ๋ยจุ๋ย อุ้ยพระเอกอีสานนครศรีอุ้ยทำไมตัวจริง อุ้ยทำไมตัวจริง หัวล้านจังเลย ปาดนี่ตี นี่ตีที่เฟียกูยังมือนั่น ปาด อุ้ยทำไมเหมือนลิงจังเลยลูก พระเอกอีสานนครศรีนะครับวันนี้บอกสิวันนี้เรามาจอยกันได้ที่
บอกว่าผู้นั้นผู้นี้เฟียเจ้าของเลี้ยวเบื้องหน้าจ้าผู้ใดสิไปอยากเฟียโอ้ย
ผากมึงเอ้ยมึงอะไรอย่าง
กอดพี่นวลก็เหมือนกอดพ่อนั่นแหละ
บอกเว้ยเอ้ยกูก็ศูนย์แถวว่ากูพี่น้องมันก็ไปสร้างกับมันมากกว่าพี่น้องก็เหมือนกอดพ่อพะนะบรรยากาศในงานนะครับทุกคนดูบรรยากาศในงานนะครับกูอยากปักหมุดทำไงอ่ะ ปักหมุดเลขบัญชีให้หน่อย มอสอีมอสไปใส่วะ ขอบคุณครับพี่หญิงหญิงมอสปักหมุดเลขบัญชีให้หน่อยเร็วๆ วันนี้นะครับคอนเสิร์ตการกุศลนะครับผมหนึ่งการให้ต่อลมหายใจเพื่อนมนุษย์นะครับทุกคนนะครับเป็นงานคอนเสิร์ตของแม่ใหม่พัชรีบอยศิริชัยและคุณแอนอรดีในรอบ10 ปีนะครับที่โคจรมาเจอกันนะครับทุกคน พี่น้อง อีมอสฟังอยู่บ่นี่มอสปักหมุดเลขบัญชีให้พี่หน่อย นะครับเราจะร่วมบริจาคนะครับผมพี่น้องคนละ5 บาท10 บาทเด้อดูบรรยากาศในงานเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรอบนอกก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างยังไงแบบไหนเนาะ ทุกคนที่มางานไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงมีในงานเขามีของกินบักหลายเลย ในงานนะครับสำหรับใครที่คิดว่ามางานแล้วสิไม่ได้กินข้าวกินน้ำไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะเรามี food support นะครับ แต่เสียเงินเด้ คุณเสียเงินนี่พี่น้องนี่นะครับ คุณเบิ้งอาหารนี่เปียงมีกับเพรามีอย่างบักหลายอย่างตำบักหุ่งกับมีพี่น้อง หวัดดีครับหวัดดีครับนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ผู้ใดมักอาหารฝรั่งมีเหมิดฉะนั้นใครที่มางานไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับว่าจะไม่มีของกินนะครับอันนี้เห็นไหมปลาหมึกวิน่าทานมากเลยมันมี ไม่เป็นไรครับพอดีผมสายแอลกอฮอล์ ดูนะครับผมอุ้ยอันนี้ แดนเซอร์อีสานนครศรีหรือเปล่าเนี่ยไม่แก่จังเลยลูกตกมาปีนี่แหม่หนามึงถือโบท็อกซ์เทียบ่นี่กูถามมึงเนี่ย ได้เงินได้ทองของจะฉีดเด้อโบท็อกกันไว้นะฉีดแต่น้ำเกลือใส่หนากับของยุหัน เฮ้ยบ้านไหนเหรอว่า บ้านไหนเหรอว่าว้ายอย่าไปกรวินถอนกูเรียกต้นหมอ ฉีดหนามึงนี่หมอนี่ป่วยเลยกูว่านี่ ดู นะครับผมมีปลาหมึกหมึกย่างด้วยนะครับทุกคน ใครที่มางานนะไม่ต้องเป็นห่วงว่าพวกเจ้าสิไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาเลยครับเพราะว่าอาหารการกินของเราคือเป๊ะมากนะครับ ยำยั่ว นัวลิ้นกับมีพี่น้องเบิ้งหุ่นแสบครับเอ้ยผักเกษตร ผักกระถินแหม น้ำลายไหลพี่น้องกระสีย่ำหอยนางรมมานอนนี่เนาะใส่กระเทียมมันหอมเจียวหลายๆด้วยแม่เอ้ย นะครับผมพุ่นนะบักหลายไงพี่น้องลูกชิ้นปิ้งนะครับเป็นของกินที่ขายดีที่สุดในงานนะครับเพราะกินง่ายนะครับ เมืองตะหนาพ่อค้าหรือพี่น้องเอ้ย เรายิ้มแย้มแจ่มใสดีอยู่ มาหากวนเพื่อนพี่น้องนอกงานนะครับผม วันนี้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามเนาะ อุ้ยบักลาโอ้ยพระเอกอีสานนครศรีแหม่ตรงว่าปีนี้คือโอ้รอเถอะวะวิรอจังเลยพี่จุ้ยเสียวจังเลยอ่ะพระเอกเสียงไหลนะครับฤดูกาลแรก แต่ว่าฤดูกาลนี้ไปเรียนรำเรียนร้องมาแล้วนะครับก็ยังไหลเหมือนเดิมเนาะโอเค ดูนะครับพี่น้องอาหารหลายครับเบิ้งนะ ขนมจงขนมจีบพี่น้องเอ้ยอย่าว่าย่านนั่นต้องไปกินข้าวกินน้ำเปล่าพากันมาคุณผู้ได้มักแอลกอฮอล์กับมีซุ่มเบียร์ซุ่มหยางคุณ
ขอถ่ายรูปเลยค่ะ
บอกก่อนว่าบอโนดหนาแหล่บอ
บอค่ะ
นั่น
รอก็อยู่นี่
นั่น
ไล่อีกค่ะ
เบิ้งกูได้ว่าข่อยหนาแหล่กูฟ้องเนี่ยกูบอกเลยกูสิหาเงินมาฟ้องด้าน เดี๋ยวมันหนามันสิแหล่
เดี๋ยวยังไหนคะ
นี่ไฟเนี่ย
หนึ่งสองสาม อุ้ยไหนบ้านี่ ถ่ายด้วยถ่ายด้วย confirm ไม่แหล่ค่ะ ไม่แหล่ไม่แหล่
ใช่เห็นไหมเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
มึงเขาต้องไป enjoy ด้วยห้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพอทางไงเด้อพี่เอ้ยเดี๋ยวน้องไปขอย่อมใจของก่อน พี่น้อง ร่างกายผมมันต้องขับเคลื่อนโดยแอลกอฮอล์เด้เพราะว่ายังรู้บ่เพราะว่ามันเป็นงานหมอหลอกหมอล้ำมาสิมานั่งมายืนเบิ่งศิลปินอยู่ซื่อบ่มีแอลกอฮอล์เข้าหน้าเฮาบ่ได้เด้ นะครับ แขกเขอก็เริ่มเดินทางกันมาเยอะมากเลยนะดูบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับทุกคน พี่น้องดูนะ ดูเยอะมากเลยนะครับผม ต้องรีบมานะครับทุกคนนะรีบมางานนะครับผม สงสัยน่าจะเป็นรองผู้ว่ามาเนาะวันนี้เนาะ เป็นกับสิ เกือบแม่น่ะใส่ชุดใหม่มาหน่อยพี่น้องเอ้ย เกือบแม่น่ะใส่อันชุดหมอกชุดไหมมางานมาต้อนรับ ผู้ว่าป่วยกระทันหันนะครับไข้ขึ้นศูนย์ท้องเสียนะครับ ผมบอกเดี๋ยวว่านี่ ว่างผู้ว่าเลยมาเปิดงานแทนนี่พี่น้อง ดูบรรยากาศภายในงานนะครับทุกคนดูเยอะมากเลยนะดูสิ สวัสดีครับสวัสดีครับ เบิงนี่มันต้องแต่งตัวแบบนี้นี่มาเบิงคอนเสิร์ตหมอลำนี่
หมอได้เลยหมอได้ละหมอได้ละหมอ
เขาต้องแต่งตัวอย่างนี้ย่างเข้าไปขังในโตผมอ่ะใส่ชุดใหม่มากพนันแหละว้ายตีกับบังป้าล่ามากงุดหลาย อันนี้มีแต่หมอคุณหมอคุณหมอทั้งนั้นเลยนะครับคุณหมอโรงพยาบาลไหนนี่
คุณหมอครับ โรงพยาบาลศูนย์น่ารักไหมคะโรงพยาบาลศูนย์น่ารักไหม
โอ้ยอันนี้บอดี้อันเป็นข้าวอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยข่าวดังเด้อ
เป้าพันวิกฤตเด้อพี่เอ้ยผมขานมาจัดงาน
ถ่ายรูปกับเพื่อนบอส
ครับผมสวัสดีครับ นั่นเดี๋ยวเอาไหม นั่น ได้ครับ
สวัสดีนะครับเจเจ
สวัสดีครับสวัสดีครับพาพี่น้องเบิ้งคอยแพ้บางนีล่ะคอยแพ้บางว่าเพื่อนแต่งชุดหมอลำมานี่ล่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับนั่น เห็นบ่นี่บอกเลย นั่น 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 ผมจะไปฟ้องแต่งตั้งทนาย ผู้ได้ว่าคอยเพิ่นรอเพิ่นย่องใส่งานคอยพี่น้องอย่าปาก เพิ่นย่องใส่งานผมพี่น้อง
เป็นลาย limited edition ขายเสื้อช่วยหน่อยครับ
อันนี้เสือผู้ใดก่อ
เสื้อนาเดชน์ครับ
ลายอีหยังนี่
และชีพจรช่วยต่อลมหายใจครับ
ลายชีพจรนะครับเพื่อการกุศลนะครับเป็นเสื้อของคุณณเดชน์
ใช่ครับ
เป็นเสื้อของคุณณเดชน์คุณณเดชน์เป็นคนออกแบบนะครับทุกคน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซื้อเสือน้ำได้เสือไส้แล้วก็ได้บุญน้ำ
ใช่ครับ
ฉะนั้นทุกคนที่มาในงานนะครับผมตัวละตัวเท่าไหร่นะฮะ
499 ครับ
400
น้องโอปอก็มีครับ
อันนี้โอปอที่เป็นอามิสโวโอ พี่น้อง เพราะว่า
ซื้อได้
ผมบอกเลยนะเงิน500มุเจ้านะไปซื้อเลขกับพวกเจ้าได้แต่กระดาษ เอาเงินมาซื้อเสือใส่ได้ทั้งบุญได้ทั้งทำบุญได้ทั้งเสือใส่ เอาปักหมุดโอเคปักหมุดก่อนโอ้ย ทุกคน5 บาท 10 บาทคนละ5 บาท 10 บาท กดเข้าแอปธนาคารโอนมาเดี๋ยวนี้ เวลาบอกเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านหีเป้าเฮ็ด สวัสดีครับสวัสดีครับ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมนี่ร่วมด้วยช่วยกันนะทุกคนเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะในการแบบว่าหาเงินให้กับโรงพยาบาลนะครับผมซึ่งเป็นองค์กรที่แบบว่าต่อชีวิตให้กับผู้ป่วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่แบบว่าเขาไม่ได้มีแบบประกันสุขภาพประกันโน่นนี่นั่นที่ต้องใช้ ระบบ ราชการพี่น้องดูคนขายเสื้อสิ
สวัสดีครับ
หล่อจังเลย
ซื้อช่วยหน่อยนะครับ
แต่หน้าตอแหลมาก ครับผม ล่อไปขายของเจเอาสวัสดีครับคุณหมอ
ตานะคะตาไม่สบายแล้วค่ะให้ถามยาย
อันนี้คุณหมอนะครับหมออันนี้เป็นหมอตานะครับผมก็เป็นหมอลำ นะครับผม ทุกคนบอกเลยว่าในงานแบบน่าตื่นเต้นมากคนเยอะมากนะครับผม ฝ้าวมาพี่น้องฝ้าวมา ดูสิเห็นไหมนี่บรรยากาศภายในงานดูคนเยอะมากเลยทุกคนดู คนเยอะมากเลยนะฉะนั้นต้องรีบมานะครับผม มาช่วยกัน นะครับ5 บาท10 บาทฝ้าวกดโอนมาเร็วๆเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในงานสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมในงานนะครับผม เราจะพาหมูเจ้าไปเบิ่งในงานสวัสดีครับ บอกเนี่ยบอลโน่นน่าแหละบอ
บอลโดนหนาขาวด้วยค่ะ
ขาวยังไงพูดชั่นคอย สวัสดีครับได้ครับยินดีครับยินดีครับ
มาถ่ายรูปกันหน่อยเราอ่ะโอ้ยมันดังเนี่ยไหนไหนหมอกรวินไม่มาเหรอ
หมอกรวินผ่าตัดอยู่ครับเดี๋ยวมาฮะ
อ๋อเหรอเอาแม่จะกดยังไงแม่
ไอ้โน้ตท้ายบ่โอ้ว้ายมือถือแม่มีคนโทรมา
โนไทย โอ้ยเดี๋ยวเราเสียมาเบิ่งเดี๋ยวกำลังถ่ายรูปกับบอสโนตอยู่อย่าเพิ่ง อ่ะ เอาถ่ายให้หน่อย โอ้นี่ไงนี่ไง
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ตัวเป็น อ่ะบอสโนตมาแล้วบิ๊กล่ะ
ถ่ายแม่ อุ้ยตัวจริงหล่อ
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวจริงหล่อมาก
เอาขึ้นหล่อแต่ว่า
ก็
เอากล้องแม่กล้องแม่ เอามันไม่เป็นไรโทรก็ช่าง
พี่น้อง
เดี๋ยวส่งให้ก็ได้
ถ่ายเลย เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โทษนะครับ
เอาตั้งตรงหน่อย
บิ๊กมาไหมบิ๊กมาไหม
บิ๊กไปไปเพชรบูรณ์ครับ
เหรอโอ้ย
ตั้งตรงนะถึงจะหล่อ โอ้ยไหนไม่ใช่ มันเป็นวิดีโอ เอาใหม่
รูปภาพ
รูปภาพเอาเนี่ย
ครับโอเค
ก็สวยแต่เนาะมือกล้องเนี่ย โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะครับเจอกันในงานนะครับ น่าเห็นว่าพี่น้อง
รอ
ยืนยันเลยนะว่าบอลโนนหน้าไม่แหล่นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะบอส
ล่ะทุกคนเป็นบรรยากาศที่แบบว่า happy มากเลยนะเพราะว่า หลากหลายคนน่ะที่แบบมางานเพื่อที่จะมาช่วยโรงพยาบาลโน่นนี่นั่นร่วมบริจาคแล้วเขาเป็นผู้ใด5 บาท 10 บาทพี่น้อง5 บาท 10 บาทโอนมาทำบุญเลยครับเจมยอดไผ่มาไหมคะมาครับเจมยอดไผ่มาบอพี่จุ้ย เอาคือว่ามาเป็นอย่าง โอ้บอกตุลาหลายบอกพี่กี้กระหมองมึง นะครับผม แล้วจะพามาดูบรรยากาศภายในงานนะครับใครที่อยู่หน้าจอไลฟ์อยู่ตอนนี้นะ หยิบแอปธนาคารขึ้นมาแล้วก็กดโอนเงินมาเดี๋ยวนี้เลยนี่คือคำสั่งนะอันเอิญเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านเนี่ยฟ้าวเฮ็ด กดมาบัญญัติซื้อเลขซื้อเราเลี้ยง ผู้นั่นผู้นี้คือเฮ็ดดีแท้ อ่ะบอกแน่เร็วๆ โอ้ยบ่ดังวะ หาคนดังๆก่อน หาคนอันนี้ต้องแม่พญาคุณแม่บอก FC หน่อยอันนี้แม่พญาประจำวงอีสานนครศรีนะครับแม่เนตรนภาพญาแลนะครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ไปฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์มาหนาคือมันงามแถม
มาเข่งค่ะ
ยิ้มกับบ่ได้พี่น้องเอ้ยจิตแตกแล้วหนาเราเอาฝากเขาอันนี้โอนทำบุญบอกเพิ่น
พี่น้องขามาโอนทำบุญน้ำกันเนอะวันนี้เป็นวันงานการกุศลนะคะ
ให้โรงพยาบาลในแม่ไม่ได้มอบให้วัดให้อย่างนี้
แมนบอ มีศิลปินด้วยนะคะมีน้องใหม่
ใช่ ใหม่พัชร
ใช่ก็มีใหม่พัชรีแล้วก็แอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัย
ี แอนอรดีบอยสิริชัยแล้วก็ที่
แล้วก็
ของโตเกียวมิวสิกก็จะมีลีโอกับน้ำอูน ของเราก็จะเป็นทีมงานอีสานนครศรี
แมนพี่น้อง
เอากรหนึ่ง
เอาก่อนหนึ่ง ข้ามาแฟนอยู่ทางใต้ ผู้มานั่งเป็นแรงใจยังเชียร์ไว้อย่าปา ปอย
ครับพี่น้องก็คือสวรรค์เนี่ยเสียงแม่ป้าดอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อแม่เอ้ยฤดูกาลนี่
โอนเด้อพี่น้องเด้อโอนเด้อ
โอนมาพี่น้องโอนมา
300 บาทคุ้มมากพี่น้องได้เบื้องบักคักบักเลย
หาบ่อันนี้5 บาท 10 บาทก็ได้แล้วแต่จิตศรัทธาเลยไม่ได้บังคับ้
โอ
นี่อันนี้ จักบาทก็ได้
จี
นะครับผมอุ้ยทำไมแบบว่า
โอ้บัตรเขาชมน้อยจังสัง
ใช่ดูบรรยากาศน้องๆนะครับผมดูพี่น้องจะเบิ้งน้องๆคุณนะ โอ้ย อีหล่าเป็นไงนอกบ้านี่ โอ้ขนาดน้องยังตาหัก ก่อน ศูนย์ นะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ
สวัสดีครับบอส อันนี้คือบอส
โอ้ยมีก็อยู่สองคนหนึ่งที่คนเบิงแหม เดี๋ยวกูมาเรียกแขกให้อีกนิดนึงเดี๋ยว
บอสสวยไหมเต้นหญิงปีแรก
แต่งหญิงปีแรกโอ้ยสูงเลียโต นะครับผมทุกคนนี่คือบรรยากาศนะครับจะนอนเอเลสเอล่าอยู่ในนี้เนาะโอเค บรรยากาศในงานพี่น้อง5 บาท 10 บาทรีบโอนเพราะว่า คือมันเป็นงานการกุศลให้โรงพยาบาลอ่ะมันไม่ได้แบบว่าเอาไปขอบคุณสำหรับดาว350ดวงนะครับโอนแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุก แรงใจทุกแรงสนับสนุนเลยนะครับทุกคนนะ ข่อยสิไปเล่นน้ำแม่ข่อยเบิ้งข่อยสิไปเล่นน้ำแม่ข่อยยายหานมาทักทายหน่อยคือบาล่าออกแล้วมาเห็ดอีหยังคือออกก็คือบ่ออกให้มันทัวมันทีบ
ไปก่อน
กูว่าแล้วโพดน้อยจงน้อยใจน่ะกูว่าแล้วเบ้าให้แน่เรา
บอกว่า
น้อยใจโอ้ยอีเถ่าเอ้ยปัญญามันเอาเงินไปต้มตุ๋นให้เด็กน้อยต้มตุ๋นให้เกน้อยต้มตุ๋นนั่นน่ะบ่สำนึกบัดที่บอดเบ้านิดน้อยเรา
ตบเลยอ่ะ
ให้งากงากขนของกลับจะเฮียน ตายหลดอีเถ่าเอ้ยกูศูนย์
เขากำลังคุยเรื่องฉากอยู่เพราะจะเอานั่งล้านเอานั่งเอานี่อีกกำลังมามันขึ้นหลายแห่งเลยมาสิ
เอาโลดบ่หลายดอก
นั่นเจ้าโอนมาที่ละมาเนี่ย
บ่โอด
ซื้อจอไหมนี่
บ่ซื้อบ่มีเงิน เส้นเนี่ยบ่ละบอกเพิ่นสายเจ้าของอยู่สาย ไหนเจ้าของอยู่ไหนเรียกมา
เจ้าของไม่ใช่ใส่อ่ะ
สายเจ้าของเอินมาไปเรียกมา สายเจ้าของอ่ะพี่
ขายซะ
สายละเจ้าของอันจอ ไหนเจ้าของจอฮะ
ยังไม่มา
บอกมาคุยกับฉันเลยฉันจะเซ็นเรา
นี่
ขอเซ็นเรา2 เดือนใจหมดจะวุ่นวาย นะครับผม ดูบรรยากาศในงานนะครับดูนะครับดูฉากนะครับป้วน ป้วนป้วนป้วนอ่ะเบิ้งพี่น้องจะเบิ้งวิสออนครับ รู้ไหมว่าทำไมผมเดินมานี่ ขอบคุณครับผมสิมาเรียนกับพี่ๆนี่แหละผมเห็นอันเพื่อนนางอยู่พี่น้อง
แปดหมดเหรอคะโอ้ไม่ใช่
บอ อย่าเพิ่งออกไปนะครับทุกคนปักหมุดแล้วนะธนาคารกรุงไทยนะครับผมโอนเข้าบัญชี
อุ้ยจะเป็นรอเนาะนี่จับเสร็จเลย
อย่าจับแห้งเดี๋ยวล่องพื้นออก
คันอยู่ในคลิปคือเป็นเหล่
เอา แม่ คำแอลดาได้ปะนี่ คือมาเบาวันแหล่คำว่าแหล่เบาเบาๆกับเจ็บ สวัสดีครับสวัสดีครับผมกำลังสีฟ้องแม่เราหันแล้วบ้านตัวจริงไม่ได้อันยังก่อบัตรเย็นอยู่ในโทรศัพท์ขึ้นนานแหล่เดี๋ยวพนะ วันนี้นะครับทุกคนบุกพวงพี่น้องเอ้ยสะอ่อนทากเบิ้ง
คนมาปีคนมา
โอ้ยคนมาเดียวกันกันนะพี่
เอาใบมือทุกใบมือ
โอ้ยเดี๋ยววันนี้ผม ห้องมวนอาหารอย่างเดียวอย่าฟังอย่าไปหาสื่อโต๊ะซุ้มเหมือนเพิ่นนางโต๊ะซุ้มนางโต๊ะนางยังอ่ะมีแต่ขอขาพอดีเขานางเสียดีแล้วเสื้อผม
ไปลาดมันต่อไปกันเลยได้ลาด
โอ้ยจริงๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปต่อนะครับผม
ยุ่งมังเล็กเขา
เดี๋ยว search เลยครับนี่ Google
พวกเจ้าจะออกตอนเถียงกันดูเลยเด้อไปรู้เลยนะ
โอ้ยสัว โอ้ยวิวีพนา ขอลาออกจากการเป็นบอสโนดเด้อเป็นวิวีบอ
เอาเจ้าคือจอยแต่อยู่ในนั้นเจ้าคืออ้วนแท้เอาเห็นยายทองกรมาได้ล่ะ
เอาเยอะกันมาอยู่
แม่ เจ้าคือว่านาแลเจ้าคือว่านาแล
นั่น นั่น
เด้อค่ะ
นั่น
แลเด้อ เจ้าคือว่านา
เอากล้องนี่
วีวีรอเด้อค่ะ แม่ไม่เข้าแม่
ใช่ล่ะคือบ่เห็นหน้าเขา
โอ้ยผู้ใดมาเล่านานแลสูเจ้าขา
ขอบคุณครับ
เจ้าจะมาแต่เจ้าจะด่าแต่หมอก่อนละวิ่นไข่หลายเด้อ
เดี๋ยวแล้วกลับมาเดี๋ยวแล้วกลับมา
เจ้าจะมาด่าแล้วหลายเด้อ
ได้ครับ ได้หรือไม่เอาอ่ะ
โอ้ยไม่เห็น
วิน่ารักจังเลยรูปนี้
เป็น FC เจ้า
ไปขอบคุณครับ
พี่มาอีก บอลนอนขอหน่อย เย่
เอาไม้มาให้ข่อยนะก็สิให้เพิ่น
อ้าวทำไมไม่มีฉัน
เดี๋ยวมันขึ้นแหล่ครับแกนะเอาสี่ซะเอาสี่อันนี้ผมขอท้ายทั้งนี้ซะเพราะว่าแสงมันอยู่พี่ เดี๋ยวก็สีบ้านคือบ้านหนาบ่แหล่ก็สิเห็นบ่นี่ อันหนึ่งสอง เออสี่เนี่ย
จะด่าจะหมอข่อย
เดี๋ยวเราก็มาผมสีพาแล้วมานี่ล่ะ หมอกรวินต้องมาอยู่ข้างหน้าเต้นแอนอรดีกับผมเลย
หมอไผ่มาด้วยเหรอ
อะไรนะครับ
หมอไผ่
หมอไผ่โนบรัวมาหรือเปล่า
ดอกหมอไผ่อ่ะ อยู่กับหมอไผ่ตะกี้
อ๋อบอกครับ
อนามัย
เออน่าจะบ่ได้มา ไปบ้านฟินแลนด์ไปเพชรบูรณ์ส่งน้ำอูนมา
อ๋อโอเคค่ะ เอากล้องหลังเร็ว
มันงามอยู่หายงามบักคัก
เอาหรอ จะพักปล่อยคนก่อนเตี๋ย
หนึ่งสองสามเอาอีกหน่อย หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ครับ ไปขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับ
จำแม่ได้ไหม
หนึ่งสองสามอยากใกล้ๆเนาะ หนึ่งสองสาม บอสกระทาแม่นาแลบอสนาแลบอสบอสกระทา
ยายจะไปแต่ง
บอสแล้วนาขาวกระดอ
แล้วหล่อเด้อ ตัวจริงหล่อเด้อแม่พาลูกเต็มตัวให้หนูนะตัวจริงหล่อเด้อค่ะ
ครับเดี๋ยวไปครับ
กอดเนี่ย
<laughs> ยี่ห้อแห้งหลาย
หอมแก้มแม่
ถ้ามาแหลกพูดเบาก็เจ็บ พี่น้องมาเบาไข่นานแล้วเว้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว นานแล้ววะนี่ นั่น
รอกระดอรอกระดอ
ผู้ได้ว่าข่อยนานแล้วข่อยฟ้องเลยมืออื่น
เจ้าให้คนไทยก่อนให้คนไทยก่อน ให้คนไทยก่อน
ขอบคุณครับ
เปิดวงใช่ไหม
ใช่ครับที่3เปิดวงครับ เดี๋ยวกล้องไหนเนาะบันนี้ ได้ครับเดี๋ยวเดินไปหาเลยครับ พัดกล้องคืองามแท้ กล้องสวยมากผมขออนุญาตเดินเข้าไปนะครับ พี่น้อง โอนน้ำแน่นี่ปักหมุดเลยบัญชีให้แล้วโอนแน่นี่โอนก่อน บ่แมนในไล่ในไล่ในไล่
ได้ยัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ รถขออนุญาตเดินไปนะครับผม มาแม่กล้องผู้ใดมาเร็วๆมาเซลฟี่เฮา ใช้ละกล้องผู้ใดมาเอากล้องพี่บ่ มา เดี๋ยวให้โน้ตอยู่ข้างหน้าโน้ตอยู่ข้างหน้า ก็เป็นพี่แต่ดีแล้วอยากเท่าไหร่ หนึ่งสอง ทุกคนพูดว่าป๊อปซี่เป๊ปซี่เป๊ป ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ โอน พันคนอยู่นี่โอนคนละ5 บาท โอนมาเร็วๆโอเคนะครับทุกคนอันนี้คือบรรยากาศภายในงานนะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะครับโอเคครับ